สวัสดีวันหยุดของหลายๆท่านทั้งหลายนะครับ เราก็ยังคงอยู่ที่วัดม่วงเหมือนเดิมนะครับ ครั้งนี้จะพามาชมฝั่งสวยๆงามๆบ้างครับ และเป็นที่โด่งดังของชาวโลกเลยนะครับ ก็คือ องค์หลวงพ่อใหญ่ วัดนี้นะครับ อยู่ที่จังหวัดอ่างทองอยู่ที่ตำบล หัวตะพานอำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองเรานี่เองครับ ซึ่งไม่ไกลจากกทมเลยนะครับผม เดิมนี่นะครับ วัดม่วงที่อ่างทองนี่เป็นวัดร้างที่สร้างขึ้น ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายเลยนะครับ ในอดีตเคยเป็นด่านหน้าที่มีความเจริญรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรหลากหลายชนิด แต่เมื่อเกิดสงครามกรุงศรีอยุธยาให้เสียกรุงกับประเทศเมียนมา ก็ทำให้พื้นที่บริเวณวัดเหลือเพียงแค่ซาก หักปักพังและกลายเป็นวัดร้าง และหลังจากนั้น ก็ได้ผ่านไปหลายพศ จนมาถึงพศ 2526 ก็ได้มีการบูรณะวัด ซึ่งวัดม่วงจังหวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ ที่อยู่คู่กับจังหวัดอ่างทองมายาวนานแสนนาน และในช่วงพศ 2551 ที่ผ่านมาก็ได้มีการสร้างหลวงพ่อใหญ่ ซึ่งมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ กลายเป็นจุดหนึ่ง จุดปลายทางที่ให้นักท่องเที่ยว ได้เดินทางมาชมความสวยงาม และกราบไหว้ขอพรกันอย่างไม่ขาดสาย ตามความเชื่อของผู้ที่มีจิตศรัทธา เชื่อกันว่า หากได้เดินมากราบไหว้ขอพร และสัมผัสปลายนิ้วของหลวงพ่อใหญ่ วัดม่วงจังหวัดอ่างทอง ก็จะเกิดความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงาน ซึ่งในแต่ละนิ้วของหลวงพ่อ ก็จะประทานพรให้ต่างกันไป หลายคนจึงนิยมสัมผัสและขอพรให้ครบทุกนิ้วนั่นเอง และนี่คือความสวยงามของวัดม่วงจังหวัดอ่างทอง